หลายคนถามโขมนะคะ ว่าโขมเซ็ตผมทำไม โขมจะเซ็ตไปเพื่ออะไร และจะเซ็ตอีกนานไหม วันนี้ โขมจะมาเซ็ตผมให้ทุกคนดูนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็ต้องใช้แว็กซ์ บีบลงไปบนมืออย่างนี้นะคะ ไม่ต้องใช้มาก เพราะมันเปลือง แล้วเราก็ตบนะคะ ให้แว็กมันกระจายอยู่ทั่วมืออย่างนี้นะคะ แล้วก็ ขยำลงไปเลยนะคะ โขมจะไม่ใช้วิธีรูปไปอย่างนี้หรอกนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้ หัวเถิก แล้วก็มีน้ำมันนะคะ โขมก็จะใช้วิธีขยำ พอเริ่มได้ที่นะคะ เริ่มได้ที่แล้ว โขม จะใช้สเปรย์ ในการฉีดผมค่ะ หลายคนถามว่า ไม่กลัวเข้าตาเหรอ ตอนนี้ กลัวเข้าปากมากกว่าค่ะ หลังจากฉีดสเปรย์แล้วนะคะ ก็จับนิดนึง อืม อืมแต่อีกนิดหน่อย ฮะไม่รู้จะเซตอะไรมากนะคะผมก็มีอยู่แค่นี้ โอเค สวยแล้ว ออกบ้านได้ อ๋อ